นี่ครับเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง Tar Thakan นี้ก็จะมาขับครั้งแรกนะครับ ครับก็นานๆขับขี่ก็ <laughs> นึกว่าจะยังไม่คุ้นกับเกียร์เท่าไหร่นะครับ เป็นเกียร์ระบบ ทดกำลังนะครับ ตอนนี้ก็ อุ่นเครื่องไว้นะครับ ถึงจะดับเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะ เวลาติดครั้งต่อไป จะได้ไม่มีปัญหานะครับ เอาน้ำมาใส่เลยจ้ะ นี่ก็เติมน้ำสักหน่อยนะครับ เผื่อน้ำ ลดนะครับ นี่ก็ได้ใส่ผาน หลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ จะเอามาไถ สวนอินทผลัมนะครับ ยกผานขึ้นเนี่ย ครับก็เป็นธรรมดาครับ สำหรับล้อตะขาบครับ กิน กินดินนะครับ ครับก็จะเริ่มไถ ของแรกแล้วนะครับแถวแรก เอาครับจะไถไปยังไงครับ ครับหลังจากที่ปรับผานใหม่นะครับปรับขี้เมาใหม่ก็จะลองไถดูนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ยังไม่ได้ปรับนะครับลืม นี่ก็ถอยตั้งหลักนะครับ อาจจะขาดตอนนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วยจับช่วยกันนะครับ เวลามีปัญหารถเป็นอะไรนะครับ หรือมีสิ่งกีดขวางยังไงก็ได้ จับช่วยออกนะครับเอาออกนะครับ ขวางทางนะครับ ขอไปในความไม่ อ่าต่อเนื่องของคลิปด้วยนะครับ ถอยตั้งหลักหรือย่ำดินหรือยังไงนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ อาจจะถอยตั้งหลักจะไถนะครับ ก็หน้าดินจะแข็งหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็น ส่วนมากเป็นดินเหนียวนะครับ ทั้งยังนานๆใช้งานทีนะครับ ก็ เป็นอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆในพี่น้องๆคิดยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือถ้าสนใจอยากเอารถไปใช้งานก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ มีช่องทางติดต่อใต้คลิปเลยนะครับ ครับดูกระฉับกระเฉงมากครับ เริ่มเข้าเกียร์ชำนาญแล้วนะครับ โอ้ดินแข็งมากครับ อาจจะดูดูเหมือนร่วนซุยไม่ใช่นะครับ โอ้เสียงเครื่องยนต์ แตกแพร่มากครับ เป็น ท่อท่อแต่งนะครับ แต่งแบบบ้านๆนะครับ ตอนนี้ควันก็หายไปแล้วนะครับ เพราะว่า เครื่องร้อนแล้ว ที่แรกเครื่องเย็นเครื่อง นานๆสตาร์ทนะครับก็เป็นธรรมดา ครับก็ไถข้างถนนนะครับ ถ้าเสียงผมอาจจะพูด ไม่ได้อาจไม่ได้ยินก็ขออภัยด้วยครับเสียงเครื่องเสียงยังเสียงดังมากครับ มีแต่ที่ดินแข็งๆนะครับ สงสัยจะมือหนักนะครับกดไฮดรอลิกมากเกินไป นี่นะครับ เป็น เกษตรนะครับ ก็ต้อง มีการ เล่นของเล่นนะครับ ของเล่น คนเกษตรนะครับ ของดีๆไม่ชอบใช้นะครับ ชอบใช้ของดัดแปลงนะครับ ที่ไฮดรอลิก หย่อนลงก็เพราะว่าไม่ได้ ไล่ลมปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ก็ จะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยครับ แต่ก็ใช้งานได้ครับ เดี๋ยวครั้งต่อไปก็คงจะได้ไล่ลมปรับดีๆนะครับ ก็ถอยมาจอดไว้นะครับ หาเกียร์ว่างเรียบร้อยครับ นี่ก็คงจะจอดได้ที่แล้วนะครับ ครับก็อย่างที่ว่านะครับ เครื่องร้อนแล้วก็ไม่มีควันขาวแล้วนะครับ จอดแล้วนะครับ นี่ครับก็ปรับผานยังไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ ก็ ฝากแนะนำฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและผมจะทำต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ